สวัสดีครับ พบกับบันทึกการเดินทางของหมอกีฬาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการบาดเจ็บจากการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ว่ามีการบาดเจ็บในลักษณะไหนบ้าง ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องแบ่งการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเนี่ยออกเป็นสามประเภทนะครับ ก็คือแบ่งตามระยะเวลาที่เกิดนะครับ ก็ได้แก่เฉียบพลันนะครับ เฉียบพลันเนี่ยก็คือเกิดทันทีทันใดนะครับ ไม่เกินสามสัปดาห์ บาดเจ็บนั้นไม่เกินสามสัปดาห์ อันที่สองคือกึ่งเฉียบพลัน กึ่งเฉียบพลันเนี่ยจะอยู่ในในระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์ขึ้นไปจนถึงไม่เกินสามเดือนนะครับส่วนอันที่สามก็คือการบาดเจ็บแบบเรื้อรังนะครับ การบาดเจ็บแบบเรื้อรังเนี่ยจะเป็นการบาดเจ็บที่ต่อเนื่องเกินสามเดือนขึ้นไปนะครับ แต่ยังไม่หาย เราถือว่าเป็นการบาดเจ็บแบบเรื้อรังนะครับ หรือเราอาจจะแบ่งตามกลไกการบาดเจ็บก็ได้นะครับ กลไกการบาดเจ็บที่เกิดจากแรงกระแทกโดยตรงนะครับ เกิดจากการปะทะโดยตรงนะครับ อันนี้เราเรียกว่าการบาดเจ็บแบบ macro trauma ก็คือแบบรุนแรงแบบ macro แปลว่าใหญ่ trauma แปลว่าการบาดเจ็บนะครับ คือคือตัวนี้ก็คือเช่นพวกข้อเท้าแพลง ข้อเคลื่อนนะครับ กระดูกหักอะไรพวกนี้เลยนะครับ macro trauma นะครับ ส่วนแบบที่สองเนี่ยจะเกิดจากการบาดเจ็บที่เกิดซ้ำๆแต่ไม่รุนแรงนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะเรียกว่า micro trauma micro แปลว่าเล็กนะครับ trauma ก็แปลว่าการบาดเจ็บ การบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆซ้ำๆนะครับ หรือว่าเรียกว่า overuse injury ก็ได้นะครับ พวกนี้จะค่อนข้างเรื้อรังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าในนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเราพบการบาดเจ็บในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ารูปแบบของการบาดเจ็บของนักกีฬาวอลเลย์บอลนั้นมีการบาดเจ็บอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีงานวิจัยรวบรวมไว้นะครับ เป็น systematic review คือการรีวิวอย่างมีระเบียบแบบแผนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
โดยคุณเรียดเมเยอร์ ฮานส์เอริก ได้ทำ Systematic Review ไว้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ว่าด้วยเรื่อง A Review on Volleyball Injuries ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์นะครับ ชื่อ Timisoara Physical Education and Rehabilitation Journal นะครับ รวบรวมงานวิจัยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ ตาม หลักการของ Systematic Review แล้ว เขาได้งานวิจัยมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า งานวิจัยนะครับ แล้วนำมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ผมก็จะสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าการบาดเจ็บที่พบบ่อยของกีฬาวอลเลย์บอลนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่อันดับหนึ่งก่อนนะครับ อันดับหนึ่งก็คือ ankle sprain นะครับ ก็คือข้อเท้าแพลงนะครับ พบได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเกิดที่หน้าเน็ตนะครับ เกิดขึ้นระหว่างการ spiking คือการตบนะครับ หรือการ blocking โดยเกิดที่จังหวะ การ landing คือการลงพื้นนะครับ มักจะลงพื้น โดยการเหยียบเท้าของคู่ต่อสู้ที่ล้ำเส้นกลาง ของสนามวอลเลย์บอลเข้ามานะครับ หรือ อาจจะเหยียบ เท้าของเพื่อนร่วมทีมด้วยกันเองนะครับทำให้เกิดข้อเท้าพลิกเกิดขึ้นนะครับ นะครับ ข้อเท้าพลิกนี้เกิดอันดับหนึ่ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองนะครับ knee sprain and strain นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเส้นเอ็นรอบๆเข่าเคล็ดนะครับ ซึ่งเกิดสิ่งที่เรียกว่า patella tendinopathy คือการอักเสบแบบเรื้อรังของเอ็นลูกสะบ้าเนี่ย หรือชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งของเขาคือ jumper knee เนี่ย เยอะที่สุดเลยนะครับ ส่วน ligament อื่นๆ เช่น เอ ซี แอล เอ็ม ซี แอล ก็พบน้อยลงไปนะครับ สังเกตนะครับว่าการบาดเจ็บ สอง อันดับแรกของวอลเลย์บอลเนี้ยเป็นที่ขา นะครับ ก็คือเป็นที่ข้อเท้าอันดับหนึ่งและเป็นที่เข่าอันดับสองนะครับ เพราะเหตุใดนะครับ มีคน ทำงานวิจัยไว้นะครับว่า นักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยที่เป็นระดับ elite ก็คือระดับทีมชาติ ติดทีมชาติมาเล่นมา สิบ ปีเนี่ยกระโดดไปกี่ครั้งนะครับ ให้ทายดูนะครับว่ากี่ครั้ง คำตอบก็คือ สอง ล้านครั้งนะครับ เมื่อหารจำนวน สิบ ปี หารเป็นจำนวนวันแล้วเนี่ย พบว่า เฉลี่ยนะครับใน หนึ่ง วันนักกีฬาวอลเลย์บอล ที่เป็นระดับ elite คือระดับทีมชาติ ระดับทีมสโมสรชั้นนำเนี่ยกระโดดต่อวันก็คือประมาณ ห้าร้อย ครั้งต่อวันนะครับ ก็เป็นคำตอบว่าทำไม ถึงมีการบาดเจ็บที่ขามากที่สุดนะครับ ลำดับต่อไปคือลำดับที่สามนะครับ พบการบาดเจ็บที่ finger joints นะครับ sprain ก็คือการเคล็ดการเคลื่อนของ ข้อต่อนิ้วมือนะครับ ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า เรากระโดดบล็อกใช่ไหมครับ แล้ว ball speed นะครับ ของ spiker ที่เขาตบมาเนี่ย มัน อ๋อความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รวมถึงบอลจากการ jump serve ด้วยนะครับ ถ้า นิ้วมือไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะเกิดการ เคล็ดขัดยอกได้นะครับ sprain strain นี่คือเคล็ดขัดยอก หรือว่าบางคนอาจจะเกิดการเคลื่อนเลย ฉีกขาดผิดรูปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะพบในคนที่เพิ่งเริ่มเล่นวอลเลย์บอลใหม่ๆซะมากกว่าในมืออาชีพนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นในนักกีฬาวอลเลย์บอลผู้ชายนะครับ ที่แบบเล่นกันแรงๆเนี่ยเขาจะต้องเทปนิ้วไว้เพื่อป้องกันการเคลื่อนนะครับ จะต้องใช้เป็น rigid tape เท่านั้นนะครับ ไอ้พวกที่เป็น kinesio tape ผ้ายืดเทปนิ้วเนี่ย เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ต้องไปฝึกกล้ามเนื้อ และเส้นเอ็นของนิ้วมือให้แข็งแรงเพื่อที่จะทน การรับแรงตบของลูกบอลที่มีความเร็วตั้งแต่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ให้มัน ให้มันได้ให้มันอยู่นะครับ ส่วนอันดับที่สี่นะครับ ปรากฏว่าเป็น low back pain ก็คือปวดหลังนะครับ อาจจะมี เลวร้ายถึงขั้นเป็น stress fracture คือมีกระดูกสันหลังร้าวนะครับ เพราะว่า อาจจะมีการเคลื่อนเคลื่อนไหวของ กระดูกสันหลังเยอะ โดยเฉพาะตัว setter นะครับ ตัว setter ที่มีการ เคลื่อนไหวของหลังนะไปด้านหลังนะ คือแอนหลังไปด้านหลังบ่อยนะครับ เนื่องจากต้องมีการเซตหลายทิศทางนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดกระดูกที่มันขยับและพับชนกันได้ หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการล้มกระแทกในพื้นสนามด้วยก็ได้นะครับ ส่วนอันดับที่ห้านะครับ ก็คือ shoulder strain หรือ sprain ก็คือหัวไหล่นะครับ คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ กีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ใช้แขนตบนะครับ ว่ากันว่า ในหนึ่งซีซั่น คือหนึ่งทัวร์นาเมนต์ของการแข่งขันเนี่ย ประมาณ สองหรือสาม เดือนเนี่ยนะครับ จะมีการ ตบโดย spiker เนี่ย ด้วยแขนขวาหรือแขนซ้ายตามที่ถนัดเนี่ย จำนวนครั้งคือ สี่หมื่น ครั้งต่อ session นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่แข็งแรงพอนะครับ หรือว่า เส้นเอ็นรอบๆหัวไหล่มัน มี การบาดเจ็บอยู่แล้วยังต้องจำเป็นต้องตบซ้ำๆเนี่ยทำให้เกิดการบาดเจ็บเกิด การฉีกขาดความไม่มั่นคงของข้อหัวไหล่ได้นะครับ ซึ่งก็เป็น ห้า โรคนะครับที่พบบ่อยใน กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ก็ยังพบโรคอื่นๆได้อีกประปรายนะครับ เราก็ นำข้อมูลพวกนี้มาวางแผนในการดูแลรักษานักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ส่วนการรักษาก็รักษาตามความรุนแรงของอาการบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บเล็กน้อย บาดเจ็บปานกลาง บาดเจ็บรุนแรงนะครับ เล็กน้อยก็อาจจะทำแค่ประคบเย็นให้พักนะครับ รับประทานยานะครับ ปานกลางก็อาจจะต้องมีการ ทำกายภาพบำบัดและมีการพักการซ้อมนะครับ แต่ถ้ารุนแรงเนี่ยถึงขั้นฉีกขาดหรือว่า เล่นไม่ได้เลย อาจจะต้องพิจารณาตรวจเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไปตรวจอัลตราซาวด์ดูว่ามีเอ็นฉีกไหม มีปัญหาอะไรข้างในข้อไหมนะครับ หรือว่าอาจจะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูเพื่อพิจารณา ในการรักษาด้วยการผ่าตัดต่อไปนะครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ในผู้เล่นกีฬาทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ตัวย่อว่า price นะครับ ก็คือ protection ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำ พวกนี้ก็คือได้แก่พวก เฝือกอ่อนนะครับ หรือว่า พวกไม้เท้า พวกอะไรที่แบบไม่ให้ลงน้ำหนักนะครับ ตัวที่สองคือตัว R นะครับ ก็คือคำว่า rest นะครับ คือพักนะครับ พักในส่วนที่บาดเจ็บไม่ให้เกิดการบาดเจ็บมากขึ้นนะครับ ตัว I นะครับ ตัวที่สามก็คือ ice นะครับ เป็นการใช้น้ำแข็งเพื่อประคบเพื่อลดบวมนะครับ ลดการอักเสบ ลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ ตัวที่สี่คือตัว C มาจากคำว่า compression นะครับ ก็คือการรัดด้วย ผ้ายืดเพื่อลิมิตไม่ให้เกิดการบวมนะครับ ตัวสุดท้ายคือตัว E มาจาก elevation ก็คือยก สูงกว่าระดับหัวใจเพื่อลดบวมนะครับ นี่คือการปฐมพยาบาลของนักกีฬา โดยทั่วๆไปนะครับ แต่สำหรับนักกีฬาอาชีพแล้วนะครับ การรักษาการบาดเจ็บ ในปัจจุบันเราใช้สูตรใหม่นะครับ สูตรว่า Police นะครับ โดยเปลี่ยนคำว่า rest คือพักเนี่ยกลายเป็น optimal loading นะครับ ก็คือเรา อนุญาตให้ออกกำลังกายหรือว่าเพิ่มโหลดเข้าบริเวณ ทิชชูนั้นๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการ การซ่อมแซมตัวเองให้เร็วขึ้นนะครับ แต่โหลดที่เพิ่มเข้าไปนั้นจะต้องไม่มากกว่า ความสามารถในการรับโหลด หรือว่าเรียกว่า capacity of load tolerance นะครับ ถ้ามากกว่า ถ้าโหลดมากกว่า capacity เมื่อไหร่เนี่ย ทิชชูนั้นก็จะเกิดการบาดเจ็บมากขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นค่อนข้างเป็นศิลปะในการเลือกนะครับ ว่าจะเลือกโหลดยังไงนะครับ โดยทั่วไปก็ต้องใช้ แพทย์ทางด้าน sport medicine หรือว่านักกายภาพบำบัดที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญนะครับ ส่วนใหญ่เราทำการเป็นทีมนะครับ เราจะปรึกษากันเสมอ ไม่ว่าจะเป็น แพทย์ออร์โธปิดิก แพทย์ rehab หรือว่าเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับ เรามาประชุมกันแล้วก็ ตัดสินใจร่วมกันว่าจะให้ได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ เพื่อกระตุ้นให้นักกีฬาหายเร็วที่สุดนะครับ อาจจะมีการใช้ยานะครับ ยาแก้ปวด ยา เอ็นเซด ยาลดอักเสบนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ modality ได้แก่พวกความเย็นหรือว่าเลเซอร์ หรือว่า คลื่นแม่เหล็ก ไฟฟ้านะครับ ในช่วงนี้ก็ มีที่ใช้กันมากขึ้นนะครับ
ก็ที่ผ่านไปนั้นก็คือ การบาดเจ็บที่พบบ่อย ในกีฬาวอลเลย์บอล แล้วก็ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น วิธีการรักษา เมื่อเกิดการบาดเจ็บนะครับ บันทึกการเดินทางของหมอกีฬาก็ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ